สวัสดีครับผมปืนยิงปลาช่างติ๊กนะครับวันนี้นำเสนอ ปืนติดศูนย์เล็งนะครับงานไม้ประดู่แดง อันเอียงเนี่ย ประดู่ค่อนข้างสีแดงๆนะครับทรงมือสอดติดศูนย์เล็ง 7,000 บาทถ้วน ปืนระบบนี้นะครับ อยู่ที่ชนิดไม้แค่นั้นนะครับราคามีราคาเดียวเพราะว่าผมทำแบบเดียวติดศูนย์ก็คือไกต้องล็อกบน มีราคาเดียวแล้วครับปีกเป็นปีกค้างคาว50 เซน ตัดมือเช่นเคยนะครับใส่ได้ครับ4 คู่ 5 คู่ ลูกดอกก็ใส่ได้4 มิล 5 มิลนะครับ ระบบนี้ ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับ ของลูกค้าจากเชียงใหม่นะครับ วีรยุทธ์ถ้าจำไม่ผิด จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับออกเดินทางหลังสงกรานต์นะครับประมาณ17ลายค่อนข้างจัดครับไม้ประดู่ตัวนี้แดงเข้ากับตัวรางสีเข้ากันเลยครับ เดี๋ยวทดสอบ โดยจานต้นมือเทสครับวันนี้เทสเยอะ 4-5 กระบอก เดี๋ยวเอาก่อน เวลาใส่นะครับมันจะมีเดือยอยู่ ที่กระบอกก็จะมีรู2รูใส่ตรงๆแล้วก็กระชากเดินหน้าแค่นี้เองครับตัวนี้มันจะล็อกอยู่ปล่อยตัวนี้มันจะล็อกอยู่ครับ ไม่สามารถหลุด
เวลาปลดก็
เวลาออกก็กดขึ้นแล้วก็ ดึงถอยหลังแค่นั้นเอง เวลาใส่ก็ใส่ตรงๆแล้วก็ชักเดินหน้าแค่นี้เอง สายที่แถมเป็น PE 5นะครับ100 เมตร อันนี้แถม PE ประมาณ PE 4 PE 5ครับอันนี้5ใส่ลูกดอกง่ายๆเก็บสาย2ที ทีแรกก็ให้ในกระบอกตึงเลยครับ ทีที่2นี่ให้ปลายสายตึง จะมียางเหน็บอยู่ข้างหน้าแค่นี้เอง ระยะเดิมครับ12 เมตร จริงๆถ้าอยู่แนวสูงแนวอะไรขึ้นยาง2คู่อะไรมันสามารถยิงได้ไกลกว่านี้นะครับ ยังไม่พลาด แน่นอนมาก
จับดีๆลูก
อันนี้เดี๋ยวหยิบมาให้ดูแผลด้วยนะ
ถ่ายรูด
เซฟส่งปืนมา
สายติดน็อตข้างล่าง เฮ้ย หมีศูนย์เกือบกระแทก
เฮ้ย ไม่โดนหรอกนะเล็งอยู่ให้ปลาอะไรขึ้น ข้างไม้
ยิงยิงยิง
หมายมาดูนะครับตัวนี้ ลายข้างล่างจับ นี่เทสเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวให้มือ test นี่ครับอีกคนหนึ่ง test ลำเล็ก ชักสั้นๆชัก50กระบอกนี้ เอาไปยิงระยะใกล้นะครับลูกค้าสั่งมาความยาวรวมอยู่ที่130นี่ เดี๋ยวดูกันคลิปต่อไปต้นเอามาให้ดูแผลนะ ติดเหรอ ติดอะไร เชือกนะเหรอ ติดปะ
นี่แต่แบบนี้เนี่ย
กระตุกกระตุกอะไรหลุดปะ โอเคครับถือว่าโดน เดี๋ยวลงไปปลดกันครับขอบคุณครับ